สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ พังบุญเย็น นี่นะครับพังบุญเย็น บุญเย็นจะถึงบ้านแล้ว นี่ไง บุญเย็น
เพราะอันนี้ไม่ได้
นะครับพังบุญเย็น บุญเย็นมาเป็นสาวเชียงใหม่ ไปนู่นแล้ว บอไม่เห็นแล้วไปนู่นแล้ว บาย ฝาก เอฟ ซี กด Super Thanks เป็นกำลังใจในการเดินทางเลี้ยงช้างด้วยครับ ขอบคุณครับ